สวัสดีค่ะ จากร้านก่อกนกการเกษตรนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรค่ะ วันนี้มีลูกค้าจากอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะคะ สั่งเครื่องหยอดข้าวแปดแถวจานคู่นั่งขับมานะคะ ดูนะคะแปดแถวจานคู่นั่งขับ จะมีกระปุก ทั้งหมดสี่กระปุกนะคะ ทั้งหมดสี่กระปุกนะคะ กระปุกนี้กระปุกน้ำหนักก็คือกระปุกละยี่สิบกิโลสี่กระปุกก็คืออ่าแปดสิบกิโลนะคะ อ่าในกระปุกจะมีจานอ่าที่ใส่ไว้เป็นจานแบบรูแบบแบบดำนะคะดำเป็นกอกอและเราก็จะแถมจานแบบเอาบางจานแบบโรยมาเลยเอาเราก็จะแถมจานแบบโรยให้นะคะเดี๋ยวนี้ลูกน้องกำลังเอาลงมานะคะจานแบบโรย แถมจานโรยมา เอามาทั้งสี่ใบนะคะที่เราแถมทั้งหมดก็คือสี่ใบตัวนี้คือจานแบบโรยนะคะจานแบบโรยที่เราแถมไปให้นะคะแล้วก็แถมสลักนะคะเอาสลักเอาสลัก อ่าแถมสลักมานะคะสลักไปให้สามตัวนะคะแถมสลักไปให้นะคะ อ่าทีนี้จาน จานนี้เป็นจานสิบสองนิ้วนะคะลูกปืน นะคะลูกปืนนี้ก็คือสามสิบสองตลับนะคะ ตัวที่เป็นกงจักรที่ยั้งมันไว้นะคะเพื่อความสมดุลจะมีสองกงจักรนะคะจะได้มีความคงทนนะคะคงทนถาวรลูกน้องกำลังเช็คเครื่องก่อนที่จะนำส่งลูกค้านะคะ เช็คก่อนที่จะนำส่งลูกค้านะคะถ้าใครสนใจเครื่องหยอดข้าวแปดแถวจานคู่นั่งขับนะคะติดต่อมาที่ร้านก่อกนกการเกษตรนะคะเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่ หรือเบอร์โทรอีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า นะคะขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจร้านก่อกนกการเกษตรนะคะอ่าชื่อไว้เนื้อเชื่อใจสั่งสินค้าร้านก่อกนกการเกษตรมานะคะอ่าขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ